ครับท่านผู้ชมครับไปดูกันอีกเรื่องครับอันนี้คุณป้าหัวร้อนนะครับแม่มีการทักแล้วก็เหยียดหนุ่มนะครับ LGBTQ นะครับว่าอ้วนนะครับแม่หน้าก็โทรมหน้าดำนะครับทุกวันเลยเพราะถูกเหยียดกลับครับแม่ถึงกับมโหขับรถเก๋งเนี่ยพุ่งชนร้านข้าวนะครับจนกระทั่งพังยับเยินนะครับหลังจากก่อเหตุเสร็จก็ขับรถหลบหนีไปครับเอาไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับจากกรณีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งครับได้มีการโพสต์ข้อความนะครับว่านะอยู่เขาเขาเนี่ยทำมาหากินของเขาอยู่เฉยๆนะครับทำไมนะครับแม่ต่างคนเนี่ยต่างไม่อยู่ดีนะครับแล้วก็โชคดีนะครับที่หลบทันนะครับโดยคลิปดังกล่าวเนี่ยจะได้เห็นว่ามีหญิงสูงวัยนะครับขับรถเก๋งเนี่ยเข้าไปในร้านนะครับที่กำลังแหม่ได้รับความเสียหายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโต๊ะขายของและก็ป้ายสินค้าเนี่ยพังยับเยินนะครับก่อนที่จะมีการถอยหลังรถออกมาแล้วก็ขับหนีอย่างรวดเร็วนะครับโดยชาวเน็ตเนี่ยต่างมีการวิพากษ์วิจารณ์และก็แชร์เรื่องราวดังกล่าวเนี่ยออกไปอย่างเป็นจำนวนมากนะครับโดยผู้สื่อข่าวของเราก็ได้ลงไปเดินทางไปในพื้นที่จุดเกิดเหตุครับซึ่งได้พบนะครับว่าเป็นห้องแถวอาคารพาณิชย์ในตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับได้พบกับนายชุติพันธ์นะครับเจ้าของร้านแล้วก็เป็นผู้โพสต์เนี่ยได้เล่าว่าอย่างนี้ครับว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านนะครับที่อยู่ห่างออกไปเพียงแค่สามห้องนะครับปกติตนเองเนี่ยก็จะยืนขายของอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านเนี่ยเป็นประจำทุกวันนะครับแล้วก็แม่ทุกครั้งเลยผู้ก่อเหตุเนี่ยก็จะเดินทางมาแล้วก็มีการนะครับชอบที่จะมาทักในลักษณะที่ต้องบอกว่าเหยียดนะครับว่าตนเองเนี่ยอ้วนบ้างละบางวันก็ทักว่าผอมไปบ้างละบางวันนะครับแม่ทักมาทำไมก็ไม่รู้หน้ามันโสมโสมนะครับหรือว่าชอบทักมาแบบนี้เป็นประจำทุกวันจนกระทั่งวันที่เกิดเหตุน่ะตนเองอ่ะทนไม่ไหวนะครับที่มาทักตนเองว่าหน้าดำเหมือนกับคนที่ไม่ได้พักผ่อนเพียงพอนั่นเองนะครับด้วยความรำคาญครับนี่ต้องบอกเลยตนเองเนี่ยก็จึงได้มีการเถียงกลับไปแล้วก็ทำให้ป้ารายนี้นะครับถึงกับอาการว้าวุ่นนะครับว่าทำไมมายุ่งกับชีวิตของหนูนักนะครับผลสุดท้ายนะครับนี่ต้องบอกเลยผู้ก่อเหตุก็เกิดความโมโหนะครับหัวฟัดหัวเหวี่ยงนะครับแล้วก็ด่ากลับมาก่อนที่จะรีบเดินทางเนี่ยกลับไปที่บ้านจากนั้นไม่นานครับก็ได้ขับรถเก๋งออกมาแล้วก็พุ่งชนเข้าไปที่บริเวณหน้าร้านของตนเองจนได้รับความเสียหายแล้วก็ถอยหน้าถอยหลังเนี่ยชนอีกอยู่หลายครั้งนะครับจากนั้นก็ได้ขับรถเนี่ยพุ่งไปชนนะครับซึ่งตนเองก็อยู่ภายในบ้านนะครับซึ่งบอกว่าเหตุการณ์นี้โชคดีครับที่ตนเองเนี่ยนะอุตส่าห์นะครับตั้งสติได้ก็จึงหยิบเอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมาและก็ทำการถ่ายคลิปนะครับก่อนที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยจะรีบถอยหลังเนี่ยรถเนี่ยออกไปจากร้านนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้ตนเองเนี่ยได้เข้าแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองชลบุรีได้เรียบร้อยแล้วนะครับไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนิดครับ
คือ
กันมา
คนที่คู่กรณีอะจ้ะก็คือ เขาว่าจะปกตินะเขาจะเดินมาทักบ่อยแล้วก็คุยกันแบบทักทายกันเนาะคือเขาจะทักปกติแต่เราก็ยกมือไหว้คุยกับเขาปกติอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาจะชอบมาทักเหมือนแบบ
ครับ
ผอมจังเลยอะไรอย่างเงี้ยอ้วนจังเลยทำอะไรมาเออ
เขาเป็นใครครับคนนี้
ทำไมอะไรนะครับ
คนคนที่ขับรถชนเป็นใคร
คน เอ่อเป็นไม่พูดได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้เสร็จคดีก่อนเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังแจ้งความ อ่าอยู่ในอยู่ใน
ไม่ขับเป็นญาติเราไหม
ไม่ใช่เป็นคนเป็นคนแถวนี้แหละอ่าเป็นคนใกล้ๆบ้านกันก็เลยบอกเขาว่าพอพูดเสร็จปุ๊บเนี่ย
อ๋อ
บอกว่าก็เหมือนเหมือนตำหนิเขาอะก็บอกเขาตำหนิบอกหนูรำคาญนะถ้าเป็นคนอื่นหนูด่าว่าเสือกไปแล้วนะเนี่ยแต่เห็นว่าเป็นป้าเนี่ยผมก็เออไม่อยากอะไรนะแล้วก็เขาก็เลยเหมือนแบบโมโหอะเหมือนโมโหแบบอุ้ยปากอะไรเขาก็ด่าเลยเด็กไปนู่นนี่นั่นสารพัดอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็มีคำด่าของเขาอะแหละเราก็โมโหว่าเอาแล้วทำไมอะมาพูดขึ้นกูขึ้นมึงทำไมเออพูดแบบตำหนิคุณอะไรอย่างเงี้ยเอาเราก็ยังไม่ได้ว่าอะไรคุณเลยนะเราแค่บอกว่าเรารำคาญเราไม่ชอบถ้าเป็นคนอื่นเราก็ด่าก็บอกเขาก็เขาก็แบบเหมือนก็ทักทายปกติแล้วก็ทักแต่มันไม่ใช่เรื่องทักทายมั้ยเขาก็บอกว่ามันคือมารยาทขั้นพื้นฐานไหมเออ
แล้วทำไมเขาถึงขับรถชนเรา
ก็มาถึงพอทีทีนี้เสร็จเขาก็ว่ากันแหละก็ปะทะกันอยู่พักหนึ่งอะไรเงี้ยเขาก็กลับมาที่บ้านไอ้เราก็ยืนขายของอยู่เนาะเออพอทีนี้เราก็ยืนขายของ กำลังรอแก๊ปมารับของอะครับอืม พอส่งของให้แก๊ปเสร็จปุ๊บ เขาขับรถมาจอดหน้าร้านเลย อ่าแล้วเขาก็เปิดกระจกมาด่าเหมือนแบบโวยวายอยู่แป๊บนึงอ่ะแล้วก็ปิดกระจกพอปิดกระจกทีนี้ขับรถพุ่งเข้ามาเลย
อืม อ๋อแล้วมีอะไรเสียหายบ้าง
พุ่งเข้ามาเลยผมก็หลบ
อ่า
ผมก็หลบแต่ของข้างหน้าร้านอ่ะคือไปแล้ว
พังอ๋อ
ดีที่หลบทันด้วยเพราะถ้าหลบไม่ทันนี่ก็โดนผมเลยอ่ะผมก็กระโดดยงเข้าไปข้างในบ้านก็หยิบมือถือขึ้นมาคว้ามือถือขึ้นมาก่อนเลยแล้วก็อัด ครับ
อืม
ก็แล้วก็ไปตามคลิปเลยครับ
แต่ตอนนี้เราก็แจ้งความแล้ว
แจ้งเรียบร้อยเบื้องต้นแจ้งไปแล้วแต่ว่าตอนนี้ตำรวจก็คือ
แล้วตำตำรวจว่าไง
เขาไม่ได้มาดูเหตุการณ์ที่สถานที่เนาะเกิดเหตุแล้วก็ไม่ได้มาดูว่าบ้านไหนแต่ว่าร้อยเวรก็คือบอกว่าให้ให้เอาชื่อกับนามสกุลแต่วันนี้เดี๋ยวจะต้องไปอัปเดตให้เขาอีกทีอะครับว่ายังไงเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ไม่ได้ชื่อนามสกุลแต่ว่าก็ได้เบอร์โทรได้อะไรเรียบร้อย
อ่า